สวัสดี สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะ มื้อนี้ยายจันสิออกมาตอบคอมเมนต์ และมาบอกกันอีก มาเว้าสู่กันฟัง มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณหลายๆ ที่ให้กำลังใจกัน มื้อนี้ยายจันสิออกมาตอบคอมเมนต์น้องคนหนึ่งว่า พี่ เฮ็ดงานทำความสะอาด บ่มีเงินสิกลับบ้านอีหลีติ อยู่ในต่างแดน ว่าซั่น พี่น้อง <laughs> พี่ การเฮ็ดงานทำความสะอาด เฮ็ดงานทำความสะอาดอยู่ในต่างแดนนี่ บ่มีเงินกลับบ้านอีหลีติ ว่าซั่น บ่จ้ะ มันแล้วแต่คนเนาะจ้ะ มันแล้วแต่คน มันแล้วแต่คนเด้อพี่น้อง ไม่ใช่ทุกคนเสมอไปนะคะ ไม่ใช่ทุกคนเสมอไป บางคนที่เขาไม่ได้กลับบ้าน หนึ่ง เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินและการใช้เงินของลูกคนไทยที่อยู่บ้านเนาะจ้ะ คือแม่ทำงาน แม่ทำงาน แต่ลูกมาขอทุกอาทิตย์ทุกเดือนเนาะจ้ะ แต่ค่าแรงมันน้อยกว่าคนทำงานอาชีพอื่นไหม บ่น้อยกว่าเนาะจ้ะ ไม่น้อยกว่านะคะ ไม่น้อยกว่า ก็ 20,000 ขึ้น 30,000 ขึ้นคือกันเนาะจ้ะ 20,000 ขึ้น 30,000 ขึ้น แล้วแต่ผู้ใดสิเก็บได้เนาะจ้ะ หากคนไหนที่ไม่มารบกวนเราในต่างแดน ทุกคนก็มีเงินเก็บกันทั้งนั้นจ้ะ ไม่ว่าอาชีพอะไรเนาะจ้ะ บ่ว่าอาชีพหยัง เฮาก็มีเงินเก็บหมดพี่น้อง คนที่เขาทำงาน เขามีเงินเก็บทุกคนเนาะจ้ะ เขามีเงินเก็บทุกคน ไม่ว่าอาชีพอะไร ที่เขาไม่กลับบ้าน เขาอาจจะมีเหตุผลเนาะจ้ะ เขาอาจจะมีเหตุผล หนึ่ง ลูกปิดเทอมบ่ตรงกัน ถ้าสมมุติว่าลูกปิดเทอม ผัวลางานอันเซเมสเตอร์ ปีนี้เข้าเซเมสเตอร์ในเดือนนั้น ปีนี้เข้าเซเมสเตอร์ เดือนกรกฎาสิงหาจั่งซี้พี่น้อง แต่ลูกเรานี่ แต่ลูกเฮานี่ปิดเทอมมิถุนากรกฎา วันที่ 16 ก็เปิดเทอมเนาะ 16 สิงหาก็เปิดเทอมเนาะพี่น้อง แต่มันก็ไปไม่ได้ แต่พวกข่อยก็ไปอยู่พี่น้อง อาทิตย์เดียวข่อยก็ไป อาทิตย์เดียวพวกข่อยก็ไป ขอให้ได้ไป แล้วก็ เป็นหยังจั่งค่อยบ่ได้กลับบ้าน หนึ่งเนาะพี่น้อง คนที่มาอยู่ 2 ปี เหตุผล 2 ปี 3 ปี เขายื่นขอ permanent เขายื่นขอ permanent พี่น้อง เขายื่นขอพาสปอร์ต เขายื่นขอพาสปอร์ต ขอวีเนาะพี่น้อง มันอาจจะช้าในการรอเนาะจ้ะ มันอาจจะช้าในการรอเอา ID นี่ อีกเป็น 6 เดือนก็ได้ บางคนก็ 3 เดือน บางคนก็ 6 เดือน ค่อยได้มาเนาะจ้ะ อันนั้นเขาเลยไม่ได้กลับบ้าน ถ้าเขากลับบ้านเขาจะเข้ามาไม่ได้ ในเมื่อเขากลับได้ แต่เขาจะเข้ามาในประเทศนี้ไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้มีใบอันเพอเนาะจ้ะ เขาบ่ได้เพอเนาะจ้ะ เขาบ่ได้พาส หรือเขาบ่ได้ต่อ เขาบ่ได้มี UT ต่อเนาะจ้ะ บางคนก็ 2 ปีต่อ 2 ปี บางคนต่อ 2 ปี 2 ปี บางคนก็ต่อ 4 ปี แล้วมาต่ออีก เอา permanent เขาอาจจะรอในตรงนี้ก็ได้เนาะจ้ะ เขาอาจจะรอในตรงนี้ก็ได้ เขาเลยไม่กลับบ้าน ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเงินกลับนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเงินกลับค่ะ ทุกอาชีพเนาะค่ะ ทุกอาชีพมีเงินทุกคน หากทางบ้านไม่มาแบขอมือ ไม่มาแบมือขอ บางคนก็คิดว่า โอ๊ย ลูกกูไปทำงานในต่างประเทศตั๊วนี่แหม ลูกกูต้องมีเงินละ ให้ละ โอ๊ย นาง แม่เดือดร้อน แม่ขอแหน่ เดี๋ยวนี้แม่เดือดร้อน แม่ขอแหน่ บางคนลูกสาวทำงานส่งเงินไปให้ แม่ก็เอาไปเล่นการพนันก็มีเนาะจ้ะ บางคนลูกสาวนี่เฮ็ดงานส่งไป ส่งไป ส่งไป แม่เอาไปเล่นการพนันก็มีเนาะจ้ะ อย่าให้ข้อยเอ่ยชื่อเนาะจ้ะ ข้อยเอ่ยชื่อ อย่าให้ข้อยเอ่ยชื่อ แต่มันมีเนาะจ้ะ มันมี แล้วก็ลูกอยู่บ้าน ทำงานเงินไม่พอใช้ ก็มารบกวนเงินแม่อยู่ทางนี้เนาะจ้ะ เขาสิเอาเงินใส่ บางคนเขาสิเอาเงินใส่เก็บ บางคนเขาสิเอาเงินใส่เก็บพี่น้อง แต่คนไหนที่อยู่นี้แล้ว ครอบครัวไม่มารบกวน คนทางบ้านไม่มารบกวน รับรองเลยค่ะ ทุกคนมีเงินหมดทุกคน หาคนทำงานนะคะ คนทำงานนะคะ คนได้ผัวรวยก็รวยไป ก็อันนี้เว้าถึงส่วนคนที่เขามีงานทำเนาะจ้ะ คนที่เขาทำงานเนาะจ้ะ ไอ้คนได้ผัวเศรษฐีก็แล้วไป บ่ได้เกี่ยวกันเนาะจ้ะ แต่พูดถึงกลุ่มคนทำงานเนาะจ้ะ กลุ่มคนทำงาน เขาสิไปหรือบ่ไปแค่นั้นแหละจ้ะ มีเงินทุกคนเนาะจ้ะ ไม่ใช่จะมาดูถูกว่า โอ๊ย ทำงานอาชีพนี่บ่มีเงินฮอดสิกลับบ้านเนาะจ้ะ คอยดูกันไปเรื่อยๆ คอยดูกันไปเรื่อยๆ ใครจะมีหรือไม่มี คอยดูกันค่ะ คอยดูกันไปเรื่อยๆ แต่บางทีเขากลับบ้าน เขาไปบินไปเที่ยวนั้นเที่ยวนี้ เขาอาจจะไม่โพสต์ก็ได้ เขาอาจจะบ่โพสต์ก็ได้เนาะจ้ะ เขาอาจจะบ่โพสต์ เขาอาจจะบ่อันนั้นก็ได้ แต่คนเราอะ ยายจันเชื่อเลยเนาะจ้ะ ทุกคนมีงานทำอยู่ในต่างแดน ถือว่าคนนั้นสุดยอดเนาะจ้ะ คนนั้นสุดยอด เอาตัวรอดเก่งเนาะจ้ะ มีเงินเก็บเป็นส่วนตัวของตัวเองเนาะจ้ะ ไม่ได้แบมือขอเงินผัวเนาะจ้ะ ทุกอาชีพไหนอาชีพอะไรก็ช่าง ต่อให้ฝรั่งเองก็เถอะ ต่อให้ผู้ชายฝรั่งเองก็เถอะ หากฝรั่งคนนั้นไม่รู้จักเก็บเงิน มันก็ไม่มีเงิน มันก็บ่มีเงินคือกัน ฝรั่งจรจัดก็มีหลาย เดี๋ยวข้อยไปเฮ็ดงาน ฝรั่งบ่มีบ้าน ไปมุงผ้าเต็นท์ นอนอยู่ข้างโรงงานนั่นก็มีพี่น้อง ไม่ใช่ว่าฝรั่ง ผู้ชายฝรั่งจะรวยไปหมดทุกคน ไม่ใช่นะคะ คนที่ชอบดื่มเหล้าก็มี คนที่เล่นการพนันก็มีเนาะจ้ะ คนที่ตั้งใจทำงานขยันทำงานรักครอบครัวก็มีเนาะจ้ะ มันหลายต่างหลายเนาะจ้ะ หลายหลายประเภท ก็คือคนไทยเฮานี่แหละ คนไทยคนที่รวยพาเมียร่ำรวยก็มีเนาะจ้ะ คนพาเมียร่ำรวยก็มีคนไทยเนาะจ้ะ คนที่ฮักลูกฮักเมียก็มีคือกัน บ่แม่นว่า โอ๊ย มันสุดยอดแล้ว มันหาคนไทยบ่ได้แล้วล่ะ มันจั่งค่อยได้ผัวนอก บางคนแม่น มันอาจจะแม่นเนาะจ้ะ มันอาจจะแม่น ใช่จริงๆ แต่เมื่อเขามาได้คนในต่างแดน แล้วสามีเขาเอาใจ สามีเขาไม่ให้อด ไม่ให้อยาก หรือสามีเขาคอยซัพพอร์ตตลอดเวลา มันก็มีเนาะจ้ะ ไม่ใช่ว่าอาชีพทำความสะอาดไม่มีเงินบินกลับบ้าน มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่ แต่ปัญหามันคืออาชีพอะไร คนทางบ้านแบมือขอไหม แบมือมาขอไหม แบมือมาขอคนที่ทำงานอยู่ในต่างแดนไหม นี่ล่ะปัญหาใหญ่มันน่ะ คิดว่าตั้งแต่เฮามาอยู่เมืองนอก คิดว่าตั้งแต่พ่อแม่หรือครอบครัวมาอยู่เมืองนอก ขอ โอ้ย ขอแม่กูได้เงินเดือนเท่านั้นเท่านี้ แม่กูได้เงินเดือนเท่านั้นเท่านี้ นั่นล่ะปัญหาที่ไม่มีเงิน ปัญหาที่คนบ่ได้ลบหลู่ อันนี้ว่าเว้าสู่กันฟังเด้อพี่น้อง ช็อตหน้าเว้าต่อกันอีก